วันหยุดตามประเพณี ถือเป็นการใช้สิทธิ์ลาพักร้อน ถือว่าผิดกฎหมายไหม A ไม่ผิด เพราะเป็นไปตามข้อบังคับบริษัท B ไม่ผิด เพราะเซ็นในสัญญาแล้ว C ขึ้นอยู่กับตกลงกัน D ผิดเพราะขัดต่อเจตนารมณ์ของกฎหมาย E ถูกเฉพาะข้อ B กับ C คุณตอบอะไรคะ LAWเคลียร์ 5 วินาที คำตอบคือ D ผิด เพราะขัดต่อเจตนารมณ์ของกฎหมาย กฎหมายกำหนดให้สิทธิ์ลูกจ้างอย่างไร นายจ้างก็มีหน้าที่ที่จะต้องให้สิทธิ์ลูกจ้างตามที่กฎหมายกำหนดเท่านั้นนะคะ โดยจะให้สิทธิ์มากกว่าได้นะ แต่ให้น้อยกว่าไม่ได้ ในกรณีของวันหยุดตามประเพณี และวันลาพักร้อนเป็นคนละสิทธิ์กันนะคะ นั่นคือวันหยุดตามประเพณี นายจ้างก็ต้องกำหนดให้ 13 วันต่อปี รวมวันแรงงานแห่งชาติ และเมื่อถึงวันหยุดก็ต้องให้ลูกจ้างหยุดทำงาน พร้อมกับจ่ายค่าจ้างให้ตามปกติ แต่ถ้าสั่งให้มาทำงานก็จ่ายค่าจ้างเพิ่ม 1 เท่า ส่วนสิทธิ์ลาพักร้อนก็เป็นอีกสิทธิ์หนึ่งแยกมาต่างหาก นายจ้างจะต้องจัดวันหยุดตามกฎหมายเรียกว่าวันหยุดพักผ่อนประจำปี ให้กับลูกจ้างที่เขาทำงานมาครบ 1 ปีเนี่ย ให้ลูกจ้างได้หยุดอย่างน้อย 6 วันทำงานต่อปี เมื่อกฎหมายกำหนดแบบนี้ วันหยุดตามประเพณี 13 วัน สิทธิลาพักร้อน 6 วัน นายจ้างก็ต้องกำหนดให้ถูกต้อง และเป็นไปตามเจตนารมณ์ของกฎหมายนะคะ วันหยุดตามประเพณีก็คือหยุดในวันที่ 1 เลย เป็นวันหยุดราชการประจำปี 2 วันหยุดทางศาสนา และ 3 ขนบธรรมเนียมประเพณีแห่งท้องถิ่น นี่คือวันที่นายจ้างจะนำมากำหนดเป็นวันหยุดตามประเพณีได้นะคะ ถ้านอกเหนือไปจากนี้ถือว่าจัดวันหยุดตามประเพณีให้ไม่ครบตามกฎหมายนะคะ ส่วนสิทธิเวลาพักร้อน วันที่ลูกจ้างจะใช้สิทธิ์ได้เนี่ย วันนั้นจะต้องเป็นวันทำงานปกติเท่านั้น จะไปรวมกับวันหยุดตามประเพณีไม่ได้ ดังนั้นกรณีที่นายจ้างทำแบบนี้ ถือว่านายจ้างให้สิทธิ์ไม่ครบเนาะ ลูกจ้างก็มีสิทธิ์ไปเรียกเงินคืนย้อนหลังได้นะคะ ภายใน 2 ปี แจ้งกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานค่ะ เข้าใจกฎหมายแรงงานแบบง่ายๆ ขอฝากติดตาม LAWเคลียร์ด้วยนะคะ